สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีค่ะ ชื่ออุบลรัตน์แสนทวีสุขค่ะพี่ชื่อเล่นพี่หนิงค่ะ ก่อนที่จะป่วยใช่ไหมคะอ่าปกติเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรเลย แต่วันที่จะเป็นนะมีอาการปวดปวดต้นคอ แต่ว่าไม่มีอาการวิงเวียนไม่ไม่มีค่ะ
มึนเชมึนชาอะไรก่อนหน้านี้ก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ ก็วันนั้นนั่งพักอยู่ประมาณ นึกว่าตัวเองลุกเร็วอะค่ะ
ค่ะ
พักอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม
พอจะลุกขึ้นอีกที นึกว่าตัวเองจะดีขึ้น แต่กลับไม่
อ๋อ
คือชาและก็ไม่มีแรงเลยทีนี้
อ๋อค่ะ
ปากเริ่มเบี้ยว
อืมค่ะ
พูดก็ก็พูดติดติดขัดขัดคือ
อืม
คือพูดไม่ค่อยได้แล้ว
ค่ะ ก็เลยต้อง
คือมันเร็วมาก
อ๋อ แล้วช่วงนั้นเป็นไงคะหมอรักษาเรายังไงคะ
คือหมอก็รักษาตามอาการ
อืม แล้วก็หมดค่ารักษาเยอะไหมคะพี่หนิงโทษที
คือเป็นเป็นใช้สวัสดิการแฟน
ค่ะ อ๋อราชการอืม
เบิกได้ค่ะ
ค่ะ
ก็นอนโรงพยาบาลเดือนหนึ่งอะค่ะ
เดือนหนึ่ง
คือเดินไม่ได้ ลุกขึ้นเองไม่ได้
ความรู้สึกตอนนั้นที่ว่าเราคิดว่ายังไง คิดว่าตัวเองจะหายไหมคะตอนนั้นคะ
ยาก
ยากทำใจไหมคะ หรือจิตตกคะตอนนั้น
จิตตก
ค่ะ อืม
จิตตกมาก
แล้วเป็นอยู่อย่างนั้นนานแค่ไหนคะ ถึงมาเจอเซอร์นิตินเนี่ย
ประมาณครึ่งปี
ครึ่งปี
ค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงได้เจอเซอร์นิติน ใครมาเล่าให้ฟังคะ
อ๋อ คุณพรค่ะ
พี่พรแนะนำยังไงคะเซอร์นิตินพี่หนิงถึงกล้าทาน
<coughs> คุยเกี่ยวกับญาติที่ป่วย
ค่ะ
ให้ฟัง
อืม ก็เลยตัดสินใจ วันนั้นซื้อทานกี่กระปุกคะ
คือเอาเริ่มต้นชุดหนึ่งเลยค่ะ
ชุดชุดอัมพฤกษ์ใช่ไหมคะ ชุด
ค่ะ
หกกระปุกนะคะ
ค่ะ
แล้วทานไปทานแบบไหนช่วงนั้น
ลองทานเช้ากับเย็นดู
ค่ะ อย่างละหนึ่งเม็ด
ในค่ะใช่อย่างละหนึ่งเม็ด
อืมเช้ากับเย็นดูแล้วมีอาการไหมช่วงแรกๆค่ะ
เอ่อ ทานยาลงไปจะมีอาการแบบฉี่บ่อย แล้วก็เป็นแบบคือระบบสมองเราไม่ดีเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นจะเป็นมึนงงง่วงนอนทั้งวัน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เป็นนานกี่วันคะอาการแบบนี้
ก็จะอยู่ประมาณสิบกว่าวันอยู่นะ
อืม แล้วทานไปประมาณหมดชุดเมื่อไหร่คะถึงมีอาการดีขึ้น
ก็มามาปรับระบบใหม่อีกทีหนึ่งก็คือเก้าระบบ
อ๋อ ให้มาทานเก้าระบบ
ค่ะ
แล้วทานอย่างละเม็ด
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะอย่างละเม็ดค่ะ
เช้าเย็น ค่ะ คือชุดแรกเราหกตัว แล้วพอมามาปรับก็คือชุดที่สองคือทานเก้าระบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วนานไหมคะพี่หนิงกว่าเราจะรู้สึกว่าเราดีขึ้นชัดเจน
สามเดือน
สามเดือน ที่รู้สึกว่าเราดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นยังไงคะพี่หนิง
เดินก็คือแบบดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเราเดินมันจะโซเซเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า พอทานตัวนี้ไปมันก็จะเหมือนกับว่าเรามีแรงขึ้น
ค่ะ
เวลาเดินไม่เหนื่อย
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่ใช่ไหม
ทานค่ะ
ทานเก้าระบบเหมือนเดิม
อ่า เก้าระบบนี่จะทานอยู่ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ
อืม พี่หนิงคิดว่าคุ้มไหมกับ
คุ้มมาก <laughs> คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากใช่ไหมคะ ไม่คือคนที่เป็นอ่ะ เหมือนเราผ่านความเป็นความตายมาใช่ไหมพอ
ใช่ใช่
พอมาเจอราคาขนาดนี้ มันคุ้มกับชีวิตเราเนาะพี่หนิง
ค่ะ
กับเอ่อคุณภาพชีวิตในครอบครัวเราเนาะ ไปหาหมอหมอทักไหมคะว่าทำไมเราดีขึ้นแบบนี้
หมอก็งงอยู่เหมือนกัน เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าหมอบอกว่า เอ่อ เราตัวใหญ่
อืม
อ้วน
ค่ะ
โอกาสที่จะเดินได้น้อย
น้อย
ค่ะ
คิดว่าจากวันนั้นถึงวันนี้หลังจากทานมาเนี้ย พี่หนิงดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบอะค่ะ
เจ็ดสิบ โอ้ก็สุดยอดแล้วใช่ไหมคะพี่หนิงนะ
ค่ะ
อืม จากคนจะเดิน
คือเดินขึ้นบันไดได้อย่างนี้ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนไม่ได้
แล้วคนรอบข้างสามีลูกรู้สึกยังไงคะที่เห็นเราดีแบบนี้
เขาก็ เขาก็ดีใจด้วยอะค่ะ
ค่ะ อืม เรารู้สึกมั่นใจเซนิตินขนาดไหนคะตอน
ตอนนี้ก็คือต้องทานนะคะ
<laughs> แล้วเห็นบอกว่ามีคนมาขอทานด้วยเพราะว่าเขาเขาเห็นพี่หนิงตั้งแต่นอนติดเตียงมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
มีคนมาทานด้วยเยอะใช่ไหมคะ
เยอะอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็คือ
ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนที่ที่ที่เห็นเราป่วย
ค่ะ คือแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ค่ะ ไม่ต้องพูดเลย
ก็ให้พี่หนิงฝากบอกผู้ชมหน่อยค่ะว่า เอ่อ ฝากว่าเซนิตินดียังไง
คือตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าถ้าพูดถึงตัวเองก็ว่าดี ดีจริงๆ
ค่ะ
ก็อยากให้คนอื่นลอง
อย่าปิดกั้นตัวเองเนาะลองเถอะ
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณมากค่ะพี่หนิง
ค่ะ